ขยับไปดูนักแสดงสาวหมิวสิริลภัสนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเธอก็เป็นอีกคนบันเทิงค่ะ ที่เจอโรคจิตคุกคามในโซเชียลตลอดเลยนะคะ ล่าสุดเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ ก็เจอโรคจิตเกรียนคีย์บอร์ดนะคะ ก็ทักมาคุกคามในโซเชียลไม่เลิกเลยแหละค่ะ ซึ่งเธอก็บอกว่ามีวิธีตั้งรับนะคะ พร้อมกับพูดเลยว่าดาราไม่ใช่สนามอารมณ์ของใครค่ะ เจอมาสารพัดทุกรูปแบบนะคะ จนมีภูมิต้านทานสูง แต่นักแสดงสาวหมิวสิริลภัสก็ยังไม่วายโดนเกรียนคีย์บอร์ดหื่นคุกคามในโซเชียลไม่เลิกค่ะ และเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็เจอทักมาขอมีอะไรด้วยกับเธอนะคะ แต่เธอก็บอกว่าโรคจิตมาก็ต้องโรคจิตกลับ แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องตลกไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เข้าวงการมาก็เจอคุกคามมาโดยตลอด จนถึงปัจจุบันก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆ แบบไม่หยุดนะคะ ซึ่งเธอก็มีวิธีการจัดการในแบบของตัวเอง พร้อมกันนี้ก็ยอมรับเลยค่ะว่าความชัดเจนแล้วก็ความเป็นตัวของตัวเองก็ทำให้งานลดน้อยลง รวมถึงเพื่อนรอบข้างเนี่ยก็หายไปเยอะนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยสแกนคนที่อยู่ในชีวิต นอกจากนี้ก็ยังเผยด้วยค่ะว่าเธอก็มีมุมอ่อนแอแอบร้องไห้กับตัวเองบ้าง แต่ก็ให้กำลังใจตัวเองตลอดว่าต้องสู้นะ แล้วก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ
สมัยก่อนเครียดเพราะรู้สึกว่าแบบมันคือการคุกคามอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือเรารู้สึกว่าถ้ามันไม่ได้มากเกินไป ถ้ามันไม่ได้แบบโอ้โหจะมาคอมเมนต์ด้วยการหมิ่นประมาทหรือว่าในการที่จะแบบ มันมีการแคปรูปเราไปต่อที่อื่นตัดต่อรูปเราไปลงที่อื่นอะไรเงี้ยอันนี้มันคือมันการสร้างความเสียหายให้กับเราอันนี้เราก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่าโทรมาก่อกวนโทรมาอะไรอย่างเงี้ยอยู่ชินแล้วว่าหนูอยู่ในวงการมา10 กว่าปีแล้วว่าพี่17 ปีอ่ะเจอแบบนี้มาตลอดแรกๆก็แบบอู้สั่นสั่นสั่นหลังๆมาโทรกลับเลยจ้าจริงๆมันก็ไม่แข็งหรอกนะคะบางทีมันก็มีเหนื่อยล้าบ้างแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สู้เรารู้สึกว่าหมิวว่ากล้าเป็นตัวแทนบอกกับ ทุกคนเลยว่ากล้าเป็นตัวแทนของดาราเลยว่าดาราไม่ใช่สนามอารมณ์ของคุณไม่ใช่กระโถนอารมณ์ของคุณที่อยู่ดีๆคุณจะมาด่าคุณจะมาเอาไปปูยี่ปูยำไปกระทำชำเราอะไรก็ได้โดยที่คิดว่ามันจะไม่มีผลสืบเนื่องต่อมา ดาราก็คนเหมือนกันมีความรู้สึกเป็นเหมือนกันโกรธเป็นเสียใจเป็น